เปิดปากเม้าท์
สวัสดีค่ะบุยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
เราจะมาเล่าและอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิง
พร้อมเช็คอินที่กินที่เที่ยวให้คุณผู้ชมได้อย่างครบรส
กับรายการเปิดปากเมา
เปิดปากเมา
ช่วงเมาดารา เราจะมาเมาส์ข่าวแรกกันเลยกับที่เป็น Talk of the Town กันมาเมื่อวาน ใช่ไหม
ใช่
ก่อนที่จะเจอทีมหมูป่า นั่นก็คือเรื่องของ
เจนนี่ กับมิกกี้
มิกกี้เจนนี่
เจนนี่มิกกี้
เจนนี่ปาหนัน
<laughs> เจนนี่
<laughs>
ไม่เล่น
มาค่ะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ย ก็เหมือนกับว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าเขาคบกันแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาคบกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ เขาเวลานักข่าวสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้เจนนี่ก็จะบอกว่า
อืม
ก็เป็นคนที่มีความรู้สึกดีๆให้กันนั่นแหละอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่ตอบว่าว่าเป็นแฟนกัน
อืม
เวลาใครถามว่า อะไรยังไง เจนนี่ก็จะบอกว่า เจนนี่ไม่ขอพูดเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ไม่ขอพูดเลย แต่ว่าพอล่าสุดปึ้ง
เออ
ออกมาปั๊บ
มิกกี้ขอเจนนี่แต่งงาน
หรือว่าเจนนี่ขอมิกกี้แต่งงาน
<laughs> เจนนี่ลงไปคุกเข่า
<laughs> มิกกี้ก็รอสวมแหวนอยู่
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ก็เลยเป็นเหมือนกับว่าเป็น Talk of the Town กันเลย ก็คือมีคนในวงการบันเทิงใช่ไหม
ใช่
เยอะมากเข้าไปแบบ
โอ้คอมเมนต์
แสดงความดีใจ
congrats อืม
เยอะมาก
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเอ่อวงในออกมาให้ออกมาพูดประมาณว่า
อืม
เออ มีเลิกแต่งปลายปีนี้แน่ๆ เออ แต่ว่าเจนนี่ก็บอกว่ายังค่ะ แล้วก็ยังไม่ขอพูดเลยตอนนี้ค่ะ
เปล่าค่ะ ยังไม่ได้ขอเลยค่ะ <laughs> จะมีเลิกได้ยังไง
<laughs> แล้วเมื่อวานก็เลยขอแต่งงานกันไปมีโมเมนต์มุ้งมิ้งน่ารักมากๆ
อื ม
นี่บินไปขอถึงอเมริกาเลยนะ
เป็นบ้านเกิดของสาวเจนนี่ด้วย
ใช่ ตอนแรกคิดว่าเขาไปแบบถ่ายรายการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยปกติ
อืม
อืม แต่ว่าฝ่ายแม่ฝ่ายชายเนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะว่า เออไม่แคร์อดีตเจนนี่เลย
อืม
เพราะว่าแบบทุกคนมัน มันเป็นเรื่องของปุถุชนคนธรรมดา มีผิดพลาด มีสมหวังอะไรอย่างนี้
อ
เอือตอนนี้ก็น่าจะ
ม
ส่วนเรื่องปลายปีนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องจริงแล้วล่ะ
ใช่ เพราะว่าเขาก็ขอมั่นกันไปแล้วอะเนาะ แล้วก็มีแบบพวกแก๊งนางฟ้าที่แบบเหมือนวิดีโอคอลนานาไรเนอร์ที่เป็นเพื่อนสนิทที่สุด
อืม ใช่ ร้องไห้เลยแบบปลื้มปิ่ม
เนาะ
ดีใจที่เพื่อนมีวันนี้ นี่แล้วก็มีคนนึงที่มาคอมเมนต์ใน ไอ จี สาวเจนนี่เหมือนกัน
ใครคะ
คริสหอวัง
โอ
อืมโอ้ตื่นเต้นมากๆ
้
ตอนแรกนึกว่าเขามีปัญหากันจริงๆซะอีก แต่จริงๆแล้วเขาก็น่าจะรักกันดีอยู่เออเขาก็มา congrats
อืมเพราะเพื่อนกันยังไงก็ต้องแบบ
มันตัดกันไม่ขาดอยู่แล้วอืม
อืม
ก็ขอแสดงความยินดีกับเจนนี่ด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ ส่วนเรื่องต่อไปเราก็ยังไม่หมดกับความหวานในวงการบันเทิงเพียงเท่านี้ เรายังมีอีกคู่หนึ่งที่ผู้ชมเนี่ยต้องแบบเคยเห็นข่าวนี้มาแล้ว
เออ ก็คือหญิงแย้
ใช่ไหม
หญิงแย้นี่ตอนนี้ก็คือไปสัญหลังศัลยกรรมพักฟื้นอยู่ช่วงนี้อยู่ในช่วงพักฟื้นศัลยกรรมใหม่อะไรอย่างนี้
อืม อา
แต่ก่อนหน้านี้ก็คือไปอัดรายการศึก สิบสอง ราศีซึ่งออกอากาศไปเมื่อวันอาทิตย์นี้เอง
อ๋อ ที่ผ่านมา
เออ ใช่ หญิงแย้ราศีเมษ
อืม
อืม
แล้วก็เลยมีคำถามเกี่ยวกับราศีเมษออกมา เกี่ยวกับความรักนี่แหละ แต่ว่าเป็นไปในทางที่ดี พอเฉลยว่าเป็นราศีเมษ หญิงแย้ก็เลยต้องออกมาพูด ก็ต้องชอบผู้ชายที่เขารักเรา แล้วก็เป็นคนดีมากกว่าที่จะแบบ ร่ำรวยหรือว่าประสบความสำเร็จเยอะ ๆ อะเนาะ แล้วยังไงเราก็แสดงความยินดีกับเขาทั้ง
ใช่ เออ ใช่
คู่ด้วย
ก็ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะ ข่าวต่อไป เออ
ค่ะ
ก็นี่ต้องเป็นเรื่องยินดีอีกแล้ว ขอแสดงความยินดีกับนิ้งโศภิดากาญจนาลิน
อืม โอ
เออ
้
ผู้ครองมงกุฎนะคะ Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบแปด
นี่เขาก็มาเป็นคู่เหมือนกัน แต่มาพร้อมคู่มง
เออ มาพร้อมมง
อืม เป็นแบบว่าอีก สาวอีกคนหนึ่งเลยที่แบบสวยมาก แล้วก็เก่งมากด้วย แต่ว่าเหมือนกับว่าเขามีกระแสออกมาตั้งแต่ได้รับมง
ใช่ เออหลังจาก ใช่ แบบ
อืม
ค้านสายตานิดนึงว่าแบบ เออ ไม่สวยอ่ะ
อ้าว
เออ เรา เราพูดคำนี้ไม่ได้ เพราะเราก็ไม่สวยไง แต่เราพูดตามคนอื่น
ใช่
เออ
ตามคนอื่นนะ
<laughs> ตามคนอื่นบอกว่าไม่สวยไม่สมมงเลย
<chuckles> อืม
คนอื่นน่าจะได้มากกว่าอีกอะไรอย่างนี้
อ้าว
แต่เพราะสาเหตุอะไรนี่เขาได้เพราะอะไรนะ
เหมือนกับว่าเขาตอบดีด้วยจริง
อืม
ๆ เนี่ย สาวนิ้งเนี่ยเขานอกจากที่จะฉลาด เขาเก่งมาก เพราะว่าเขาไปเรียนเมืองนอกเมืองนาแหละ
เออโปรไฟล์เขาดี
ไปเรียนที่ไหน?
เขาก็เรียนที่ University of Nevada Las Vegas อืมจบมาด้วยเกียรตินิยมอันดับสองด้วยนะ
โอ้โฮ ตายแล้ว
แถมช่วงมัธยมเนี่ยยังเคยได้รับทุนของบารักโอบามาด้วย
ตายแล้ว
อืม
ไม่เหมือนเราเลย ไม่มีทุนแล้วยังเป็นหนี้อีก <chuckles>
<laughs>
ก็ทั้งสวย แล้วก็แบบทั้งเก่งจริง ๆแล้วก็บนเวทีเนี่ย
ใช่
ตอนที่ประกวดเนี่ย ตอนเก็บตัวก็ทำกิจกรรมดีเหมือนกัน แล้วตอนได้คำถามเนี่ยเกี่ยวกับพวกพลัง Empower Woman
อ๋อ
แล้วสาวนิ้งเองก็ตอบได้แบบว่าตรง แล้วก็เป็นพลังคิดบวกให้กับสาว ๆ หลายคน
อ๋อ
น่าจะเป็นเหตุผลนี้ที่กรรมการชอบด้วย แล้วก็หลาย
อืม
ๆ คนก็ตอนนี้เป็นแฟนคลับไปแล้ว ไปติดตามในไอจีของสาวนิ้งกันเต็มเลย
เออแล้วนี่ชอบออกกำลังกายด้วยนะ ก่อนที่จะมาประกวดนี่ก็คือแบบฟิตหุ่นอย่างดี
อืม
ถ้าไปดูใน Instagram ของนิ้งนะคะ ก็จะเห็นว่า เออ เข้ายิมตลอดเลย ออกกำลังกายนู่นนี่นั่นเออ
อืม
แถมเป็นผู้จัดการธนาคารหรืออะไรนะ ก่อนที่จะมาประกวดก็คือลาออกมาเลย
ก็อันนี้ด้วย ใช่ไหม ที่เป็นกระแสเหมือนกับคนออกมาว่า
ใช่
มันไม่ใช่เหมือนกับว่าเป็นตำแหน่งผู้จัดการของที่นี่
เออ
อาจจะเป็นตำแหน่งทั่ว ๆ ไป อะไรอันนี้เราก็ยังไม่ได้ทราบ เพราะว่าเหมือนกับไม่มีข้อมูลทางด้านนี้ออกมา
ใช่ แล้วก็มีข่าวเมาส์มาอีกว่าแบบ
อืม อีกแล้ว
สาวนิ้งเนี่ยแบบโกหกกองประกวด หรือว่าโกหก
อืม
ประชาชนอะไรอย่างงี้ว่าแบบไม่มีพี่เลี้ยงมาด้วยตัวเอง แต่ว่าจริงๆมีพี่เลี้ยง
อืม
ซึ่งพอแบบข่าวออกมาปุ๊บคุณพ่อ คุณพ่อโพสต์ใน Facebook เลย เออ
อืม
แบบว่าถ้า ถ้าถ้ารู้นะว่าใครเป็นคนแบบโพสต์หรือว่าปล่อยกระแสอะไรพวกเนี้ยก็คืออาจจะต้องถูกดำเนินคดีให้เออถ้าใครถ้าเห็นนะถ้ามีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ย
อืม จับเลย อย่าให้เห็นนะ
ใช่ก็คือแจ้งจับแน่นอนอืม
จับแน่ๆ ก็อย่าไปโพสต์อะไรอย่างงี้ดีกว่า ลบเลย
อย่าไปยุ่งเลยเออก็คือแสดงความยินดีกับเขาดีกว่าเป็นกำลังใจให้เขาในเวทีระดับโลกดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าถ้าคนไทยเนี่ยไม่สนับสนุนคนไทยด้วยกันเองอย่างเงี้ย มันก็แย่
ใช
ใช่ไหม
่
เราก็ต้องสนับสนุนเพราะว่า
ยิ่งรุ่นพี่นางงามนี่ก็ออกมาโพสต์ให้กำลังใจอืมเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายๆคนก็โดนปัญหาเดียวกัน
อืม โดนหมด โดนหมดทุกปี
หน้าไทยมั่งหน้าฝรั่งไปมั่งอืม
อืมจริง
นี่ก็เลยแบบพอเอาหมวยไปก็ไม่ได้อีกอะไรอย่างงี้ไม่ชอบ
ๆ ใช่
แค่แบบอาจจะเป็นแค่แบบแค่คนที่ตัวเองเชียร์ไม่ชนะก็แบบโวยวายแล้วเฉยๆ
ต้องลองไปประกวดเองดู
<laughs>
<laughs> ก็คงไม่ได้ งั้นก็ขอแสดงความยินดีกับสาวนิ้งด้วยนะคะ
อ่า วันนี้มีแต่เรื่องน่ายินดี
ใช่ เต็มไปหมดเลยของวงการบันเทิงมีอะไรดีๆไปหมดเลย และนี่ก็
ช่วงต่อไป
ช่วงต่อไปนะคะ เราก็จะพาไปดูสไตล์ของดาราสาวแต่ละคนที่มีหุ่นเซ็กซี่แบบสะอึ้มบึ้มบึ้มมาก
อ๋อ
ที่เป็นเหมือนกับสาวตัวเล็กพริกขี้หนูอย่างนี้ที่อาจจะมีหายห่างจากวงการบันเทิงไป แต่ก็ยังแซบอยู่ตามใน อินสตาแกรมของเธอ เดี๋ยวนี้เนี่ยคุณฟิล์มรู้ไหมว่าเขาไม่ได้ไปใส่บิกินี่หรือว่าอวดหุ่นได้เฉพาะตอนไปทะเลนะ
อ่า โอ้ยเขาต้องขึ้นเขาแน่ๆ
ไป ขึ้นเขาก็หนาวไปค่ะ
<laughs> อ๋อหนาวไป
<laughs> ก็ไปพวกน้ำตกอะไรอย่างนี้
อ๋อน้ำตกเขาใส่ได้เหรอบิกินี่
ใส่ได้ใส่ได้หมดเลย แล้วคือแบบยิ่งเซ็กซี่กว่าทะเลอีก
อ๋อ
เราก็ไปดูเลยว่าจะมีใครบ้างที่ไปน้ำตกแล้วแบบโอ้โห น้ำตกนี่ร้อนแรงมาก ไปดูกันเลยค่ะ
ช่วง Style Star คนแรกเลย สาวหวายปัญญาริสาคู่รักคนดังที่มาเกี่ยวก้อยควงคู่กันไปเที่ยวน้ำตกหรือไม่ก็ทะเลตลอดตลอด แต่การไปเที่ยวแต่ละที่ของสาวหวายก็ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวัง นอกจากจะหุ่นและผิวจะสวยฉ่ำวาวโดดเด้ง เวลาไปทะเลก็เซ็กซี่เหลือเกิน แซ่บจนทะเลเดือดปุดๆ แต่ว่าชุดที่เธอนำไปเล่นน้ำตกก็เผ็ดไม่แพ้กันนะจ๊ะ เห็นแล้วถึงกับต้องตาค้างเลย ส่วนสาวคนต่อไป สาวหุ่นบอบบางที่ได้เดินทางไปร่วมแข่งขันวิ่งมินิมาราธอนที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย ก็คือสาวโฟสกลรัตน์นั่นเอง ที่มีภาพสวยๆมาฝากแฟนๆ แต่ว่าสาวโฟก็ได้แวะไปเที่ยวที่น้ำตก ซึ่งทำเอาแฟนๆ ถึงกับตาลุกวาว ก็เธอเล่นเอาไอจีเกือบแตก เพราะสาวโฟนั้นอัพลงรูปที่น้ำตกด้วยความเซ็กซี่มากๆ มาในทูพีซสีขาวที่อยู่กลางน้ำตก รวมทั้งแฟนหนุ่มคนรู้ใจไทม์ไทยแพงศิลป์ก็ไม่ลืมที่จะเข้ามาแซวแฟนสาวด้วย ต้องบอกว่าสาวคนนี้เล็กพริกขี้หนูจริงๆค่ะ สาวคนต่อไป สาวเจี๊ยบชมพูนุชดาราสาวไซส์มินิอีกหนึ่งคน ที่มาโชว์ความเซ็กซี่เบาๆที่น้ำตกเกาะบาหลีเหมือนกัน แต่ทริปนี้จะเห็นว่าสาวเจี๊ยบใส่ชุดว่ายน้ำแนวสปอร์ตโชว์ความเป๊ะอวดหุ่น firm เฉพาะแค่ท่อนบนเท่านั้น เพราะว่าท่อนล่างสาวเจี๊ยบขอใส่แบบทะมัดทะแมง พอถ้าโชว์หมดก็ไม่เร้าใจสิคะคุณขา สาวร่างเล็กอีกคนที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้นั่นก็คือสาวอ้อมสุชา ที่แอบไปโชว์ความเซ็กซี่ที่น้ำตกกวางสีหลวงพระบางประเทศลาว สาวออมก็ขอแจกความสดใสด้วยการเล่นน้ำตกสักหน่อย แต่เป็นการเล่นน้ำตกที่เซ็กซี่ขยี้ใจมากๆ มาพร้อมกับบิกินี่ตัวจิ๋วสีดำ ต้องบอกว่าแซ่บจริงๆ เล็กเหมือนยกพริกมาทั้งสวน แต่ต่อให้เซ็กซี่ยังไงก็ยังคงความคาวาอิแบบสาวเกาหลีอยู่ดีนะจ๊ะ ต่อด้วยสาวผิวแทนจากรายการ The Face Thailand นั้นก็คือสาวจุกรูนั่นเอง ที่ทำให้น้ำตกเย็นๆกลายเป็นเดือดผุดๆไปเลย ความร้อนแรงของ inner และท่า pose ของเธอก็ทำให้หนุ่มๆใจบางกันไปเลยล่ะค่ะ สวยแซ่บจริงๆ อิจฉาสีผิวแทนของเธอมากๆ ส่วนสาวคนสุดท้ายที่จะต้องยกมงให้ไปเลย นั่นก็คือคุณม่าหมี่ณภัคประภา กับตำนานท่าขูดมะพร้าวอันแสนเซ็กซี่ ที่แม้จะผ่านไปนานหลายปีแต่ยังเป็นฉากที่หลายคนจำได้ดี ในภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยนเอง แต่ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เห็นผลงานของเธอเท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่ได้ติดตามในอินสตาแกรมของเธอ จะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ม่าหมี่ยังคงเป๊ะปังเหมือนเดิมไม่มีผิดเพี้ยนเลย ไม่มีไขมันแม้แต่น้อย โห คนอะไรเนี่ยดูดีไปหมดจริงๆ ทั้งหมดนี้ก็คือสาวๆที่ไปเล่นน้ำตกที่ฮอตยิ่งกว่าแดดเมืองไทยอีกค่ะ ไม่มีอะไรเป๊ะไปกว่านี้อีกแล้ว
โอ้โห คุณฟิล์มเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหแซ่บมากแต่ละคนนี่คือแบบเผ็ดร้อน รู้สึกอยากใส่มั่ง แต่ว่า
โอ้โห
<laughs> หุ่นไม่ได้จริงๆ ไม่กล้า
นี่ ต้องแบบยกมงให้กับความบึ้มของสาวหวายด้วย
โอ้โห คนนี้นี่แบบ
ต้องยอม
เรียกแม่เลยดีกว่า
<laughs> สำหรับใครที่แบบเบื่อทะเลแล้วก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศไปน้ำตกได้
ใช่
ใช่ แล้วก็ส่วนช่วงต่อไปช่วงเช็คอินเลย
เออ
เราจะพาไปเช็คอินกับร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักสำหรับสาวกที่ชอบอ่าการ์ตูน หรือว่าพวกเทพนิยายอะไรพวกนี้
อืม เอ้ยอันนี้เหมาะกับเรามากเลย
ใช่สำหรับสาวๆที่ชอบไปกินของหวาน แล้วก็ชอบถ่ายรูปมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแบบอัพลง
พาสเทล
อืม
อืม
อัพลงแบบว่าใน Facebook ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีแบบเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีราคาที่ไม่แพงมากด้วย อยู่ในกรุงเทพนี่เอง
อ๋อ ไปง่ายนี่
เดี๋ยวเราจะบอกพิกัดให้เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีร้านไหนกันบ้าง
ช่วง จี เอส Check In
ร้านแรกเลยขอแนะนำคาเฟ่ร้านพลอแฟงคาเฟ่อยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสอง บริเวณสินทรัพย์ บอกเลยว่าจัดเต็มสุดๆ มีทั้งเครื่องดื่มร้อนเย็น เค้กหวานๆ แพนเค้กก็น่าทานสุดๆ ส่วนเมนูที่คลาสสิกสำหรับร้านนี้ก็คือคลาสสิกวาฟเฟิลมาพร้อมกับเนยราดน้ำผึ้งหอมๆ พร้อมไอซ์ช็อกโกแลต รสชาติเข้มข้นจากช็อกโกแลตเบลเยียมชั้นดี ราดด้วยท็อปปิ้งวิปครีมเมนูทุกอย่างต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆ จนไม่กล้าทานเข้าไปเลย อยากจะเก็บไว้ถ่ายรูปนานๆ ใครที่ไปแถวนั้นก็อย่าพลาดเลยนะคะ ร้านที่สอง ชาลีบราวน์คาเฟ่ไทยแลนด์ คนที่รักการ์ตูนชาลีก็ต้องหลงรักขึ้นไปอีกเป็นกองเลย เพราะว่ามีคาเฟ่ที่เป็นชาลีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเมนูหนักๆ ก็มีเมนูที่เป็นข้าวหน้าสนูปปี้ ตบท้ายด้วยของหวานที่เป็น signature อย่างไอศครีม with แพนเค้ก แถมยังมีเครื่องดื่มหลายแบบหลากไซส์ หลายเมนูที่น่ารับประทานสุดๆ ซึ่งร้านนี้ก็อยู่ที่ชั้น เจ็ด มาบุญครอง ชั้นเดียวกับโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ นั่นแหละค่ะ Hungry Bear Pancake เป็นร้านที่น่ารักมากๆ เป็นที่นิยมของเหล่าวัยรุ่นสุดๆ เพราะเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือหมี และเมนูเด็ดของร้านนี้ก็หนีไม่พ้นแพนเค้กพี่หมี ที่มีรูปหมีอยู่บนใบหน้า และมีน้ำผึ้งให้ใส่แพนเค้ก ถือว่าเป็นเมนูแนะนำเลยล่ะค่ะ เป็น signature ของที่นี่เลยก็ว่าได้ ส่วนเครื่องดื่มต่างๆ ก็อร่อยไม่แพ้กัน ร้านนี้จะเปิดอยู่ในห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว ราคาก็ไม่แพงเลย มิกกี้ซักก้าคาเฟ่ เป็นร้านเล็กๆที่แต่งสไตล์โพรงกระรอก สีน้ำตาลสไตล์ญี่ปุ่นน่ารัก เป็นอีกหนึ่งร้านที่ห้ามพลาดกับความมุ้งมิ้งนี้ มีขนมหวานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ที่ทำเป็นตัวการ์ตูน ทั้งโดเรมอน มิกกี้เมาส์ อีกเยอะแยะเลย แล้วก็ยังเป็นโรงเรียนสอนทำขนมด้วยนะ นับว่าเป็นร้านที่รวมทุกอย่างไว้ที่เดียวจริงๆ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชื่นชมความฟรุ้งฟริ้งได้เลย ราคาก็ไม่แพง ร้านนี้อยู่ที่อำเภอบางใหญ่ อาคารไมวิวนะจ๊ะ รีบไปเลยจ้า ร้านต่อไปเป็นร้านมินคาเฟ่ คาเฟ่น่ารักไอเดียมาจากบ้านคุณยายในเรื่องหนูน้อยหมวกแดง ทำเป็นกระท่อมเล็กๆ ซึ่งมาในคอนเซปต์บ้านคุณยายของหนูน้อยหมวกแดง ซึ่งในร้านนี้ก็มีขนมที่มีหน้าคุณยาย หมาป่า นายพราน มีเมนูเครื่องดื่มอีกมากมาย เป็นคาเฟ่ที่เหมือนทะลุออกมาจากนิทานจริงๆ แถมในร้านยังมีมุมให้สายเซลฟี่เซลฟี่กันอย่างจุใจ คาเฟ่จะอยู่แถวกันตนาบางใหญ่ ตามไปหม่ำกันได้เลยนะคะ ต่อไป ร้าน Perhaps Rabbit ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์วันเดอร์แลนด์ คาเฟ่นี้มาพร้อมคอนเซปต์ของเรื่องอลิสในดินแดนมหัศจรรย์นั่นเอง ที่ทำให้เราได้จินตนาการว่าเราเป็นอลิสตามหากระต่าย และหลุดเข้ามาในดินแดนมหัศจรรย์จริงๆ เมนูต่างๆ ก็แปลกตาน่าทานสุดๆ แต่อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะ เมนูที่ต้องมาลองชิมนั่นก็คือ เค้กที่ตกแต่งให้เหมือนกับเป็นนาฬิกาของกระต่าย เฟอร์นิเจอร์ก็จะเหมือนในโลกวันเดอร์แลนด์ โห น่าไปจริงๆค่ะ ราคาอาหารก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ เริ่มต้นแค่ หกสิบห้า บาท อยู่แถวเอกมัยซอยสิบนี่เอง สาวคนไหนอยากเป็นอลิสในดินแดนมหัศจรรย์ ก็ต้องห้ามพลาดคาเฟ่ cute ๆของร้านนี้นะ ยูนิคอร์นคาเฟ่ เป็นร้านขนมหวานที่มาแรงมากๆ เป็นร้านที่มีสไตล์เหมือนในการ์ตูนเทพนิยาย เอาใจน้องๆหนูๆที่รักม้ายูนิคอร์น มีความฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวสุดๆ หน้าตาอาหารก็น่าทาน ส่วนทางด้านเมนูขนมหวานและเครื่องดื่มก็จะเน้นสีสันไปทางสีพาสเทล rainbow หรือสีรุ้งนั่นเอง เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่เลย ที่นี่จะอยู่ย่านสาทรใกล้กับรถไฟฟ้า บี ที เอส ช่องนนทรี ราคาอาหารนี่ก็เริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท มีความพาสเทลไปหมด เหมาะกับสาวๆที่ชื่นชอบความละมุนมุ้งมิ้ง โอ้โห แต่ละร้านนี่น่าไปมากๆเลยนะคะ
มากๆอืม
มีมุมฟุ้งฟิ้งหลายมุมเลย อาหารก็น่ากินมากๆ อย่างนี้ต้องรีบไปแล้วปะคะ
ใช่ ต้องรีบไปเจ็ดร้านนี้เลยนะ สาวๆคนไหนพลาดเนี่ยน่าเสียดายแย่ แล้วก็เตรียมท่าโพสไปเลยนะว่า เอ๊ะ มุมนี้จะไปยังไง มุมนี้จะถ่ายยังไงดี อ่ะค่ะ
<laughs> สำหรับคราวหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่ไหนกันนั้นต้องติดตามรายการเปิดปากเมา
เปิดปากเมาสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ